สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะคะ เพื่อจะช่วยเรื่องติดสปีดผิวเราให้ขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นนะคะ และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำและลดผิวแห้งผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นผงธนาคารนะคะสำหรับผงธนาคารนี้นะคะ เราจะใช้แบบบดละเอียดแบบนี้นะคะ จะไม่บาดผิวเราและสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานด้วยค่ะสำหรับตัวผงธนาคารนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และเขายังจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวได้ดีมากๆเลยค่ะ หรือใครที่มีผิวที่มันหรือว่าผิวความมันส่วนเกินนะคะ เขาก็จะช่วยเรื่องลดความมันส่วนเกินของผิวเราด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้อยู่ประมาณสักหนึ่งช้อนชาประมาณนี้เลยค่ะ ผสมต่อไปเราจะใช้เป็นนมจืดนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำนมนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นอิลาสตินและคอลลาเจนทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสและเนียนเรียบขึ้นด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำนมอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนชาค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆผสมกันก่อนนะคะ เพราะว่าโดยปริมาณเราจะไม่ให้เขาเหนียวหรือหนืดเกินไปนะคะ อ่าก็ลองคนดูก่อนนะคะ รู้สึกว่าแห้งเกินไปก็สามารถเติมน้ำนมลงไปเพิ่มได้เลยนะคะ แต่ไม่ให้เหลวเกินไปนะคะ ค่อยๆเติมเลยค่ะ เนื้อครีมเขาจะเป็นประมาณเนื้อครีมที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ เคลือบผิวเรานะคะ แล้วก็กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะ เนื้อครีมจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ และสามารถทำได้ทุกวันนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ หรือใครที่จะทำก่อนอาบน้ำทุกวันก็ได้ค่ะ อาบน้ำตอนเย็นนะคะ แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมนี้นะคะ มามาร์กบำรุงผิวก่อนค่ะ ถ้าเราล้างหน้าให้สะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเนื้อครีมอะค่ะ มาทาที่ผิวเราให้ทั่วก่อนนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เราทาให้ทั่วใบหน้าและลำคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วมือนะคะ จุ่มหรือว่าแตะน้ำนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็มาสครับผิวแบบนี้นะคะ จะช่วยเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนนะคะ กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีฝ้าแดดหรือว่าฝ้าเป็นกระจุกตรงบริเวณไหนนะคะ สามารถใช้นิ้วมือนะคะ ไปนวดสครับสครับแบบนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีฝ้าหนาๆหรือว่ากระหนาๆกระเยอะๆนะคะ แนะนำให้ทำทุกวันเป็นประจำนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พอกผิวแบบนี้ประมาณสัก สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ หรือเพื่อนๆจะอาบน้ำล้างตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถทาครีมบำรุงได้ตามปกติเช่นกันเลยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำทุกวันความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ และทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ